กู้ยืมเงินผ่านทางแชทสามารถดำเนินการฟ้องร้องคดีได้นะครับ ใครบอกว่าฟ้องไม่ได้นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าการกู้ยืมเงินผ่านทางแชทเนี่ยนะครับ ที่สามารถดำเนินการฟ้องได้เนี่ยนะครับ ต้องมีข้อความข้อความในที่นี้คือข้อความที่จำเป็นจะต้องระบุเอาไว้เหมือนในสัญญาที่เป็น paper เป็นกระดาษนะฮะ ข้อความในลักษณะเช่นขอกู้ยืมเงินหน่อยได้ไหมเท่านั้นเท่านี้จะคืนวันนั้นวันนี้นะครับ แล้วก็มีการ เรามีการตอบรับมีการสนองรับนะเขาเสนอมาเราสนองนะฮะอย่างนี้เนี่ยสามารถดำเนินการฟ้องได้นะครับ เหมือนในกระดาษสัญญานะฮะเราต้องมีข้อความลักษณะอย่างนี้ถ้าหากว่าโทรมาแล้วเราโอนเงินแค่มีสลิปการโอนเนี่ยไม่เพียงพอที่จะดำเนินการฟ้องร้องนะครับ ล่าสุดผมก็ดำเนินการฟ้องร้องไปหนึ่งคดีนะ เป็นการกู้ยืมเงินผ่านทางแชทนะครับ ก็จะมี ไอ้ข้อความเนี่ยอาจจะมีไม่ครบหรอกเพราะว่ามันมีหลายยอดนะครับ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนี่มันมีการรวบยอดรวมยอดไปนะฮะ เช่น บอกว่าทั้งหมดเนี่ยเท่านี้นะประมาณ สี่หมื่น กว่าเนี่ยคุณติดหนี้ฉันอยู่นะเขาก็ตกลงตอบตกลงกลับมานะครับ ยินยอมยอมรับนะฮะว่าจะยินยอมชดใช้ไอ้อย่างนี้เนี่ยสามารถใช้เป็นพยานหลักฐานได้นะครับแต่ถ้าลำพังโทรมาเป็นสลิปโอนลอยๆเนี่ยเคยมีจำเลยไปสู้คดีแล้วหลุดนะศาลพิพากษายกฟ้องมานะครับ เพราะว่าไม่มีหลักฐานนะเรื่องของการกู้ยืมเงิน เราไม่รู้อะครับศาลไม่รู้นะฮะว่า ไอ้ที่คุณโอนไปเนี่ยมันเป็นยอดอะไรมันเป็นยอดเงินกู้กันจริงหรือเปล่า คือจำเลยเขาไม่ยอมรับอ่ะมันตีมึนหัวหมอเลยนะฮะคือท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะครับทำอะไรเอาไว้ก็ควรจะต้องมีหลักฐานเก็บกันเอาไว้นะครับจะปลอดภัยกันดีที่สุดนะอ่ะแล้วทีนี้ถามอีกว่าอ้าวแล้วถ้าปรากฏว่าโอนไปมีแค่สลิปแล้วไม่มีหลักฐานสัญญาการกู้เลยนะไม่มีข้อความเลยทำอย่างไรดีก็ปริ้นหนังสือนะสัญญากู้เอาไปให้เซ็นกันย้อนหลังได้นะครับกฎหมายรับรองสิทธิ์ในส่วนนี้อยู่นะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องเซ็นสัญญากันในวันที่กู้กันอย่างเดียวนะครับเซ็นกันย้อนหลังได้ไม่มีปัญหานะครับถ้าคนมันไม่มีเจตนาที่มันจะโกงมาตั้งแต่ต้นนะครับมันก็จะเซ็นเอกสารให้นะครับส่วนถามว่ายอดเงินเท่าไหร่ที่จะคุ้มหรือไม่คุ้มในการดำเนินการฟ้องอันนี้ไม่ใช่หน้าที่ทนายนะครับเป็นหน้าที่ของท่านนะของเจ้าหนี้นะต้องตัดสินใจเอาเองนะครับว่าจะดำเนินการฟ้องร้องคดีหรือไม่นะครับอย่างเคสล่าสุดของผมเนี่ยนะฮะยอดหนี้ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน นะครับเขาก็ตัดสินใจดำเนินการฟ้องนะถ้าใครที่มีปัญหาในลักษณะอย่างนี้นะมีแชทการกู้นะจะฟ้องตามพรบธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับนะโดยอ้างเหตุว่าเป็นการกู้ยืมกันออนไลน์เนี่ยนะครับก็ติดต่อสอบถามทางทนายเจเข้ามาได้นะครับถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ